Monday Milk Time นมและเลมอนเค้ก Lunch Time ข้าวผัดหมูหยอง โทชิโคชิโซบะ ผัดบรอกโคลี หมูทอดทงคัตสึ ไข่เจียวพระอาทิตย์ ซุปมะเขือเทศ และฝรั่ง Snack Time Mix Sandwich และกล้วย After Snack โดรายากิไส้ส้ม Tuesday Milk Time นมและขนมเพรทเซลส์ Lunch Time ข้าวผัดธัญพืช จับแช แครอทผัดไข่ อกไก่ซอสมะเขือเทศ เทมปุระมันหวาน ซุปฟักทอง และแอปเปิล Snack Time Petit Waffle และแตงโม After Snack โฮต็อกเกาหลี Wednesday Milk Time นมและขนม Chicken Curry Pie Lunch Time ข้าวผัดข้าวโพด ผัดหมี่ฮ่องกง ผัดผักบุ้งฝอย หมูทอดครีมมะนาว เทมปุระมะเขือม่วง ซุปผักโขม และสาลี่ Snack Time Chocolate Explosion และฝรั่ง After Snack มินิพิซซ่า Thursday Milk Time นมและขนม Cinnamon Roll Lunch Time ข้าวอบมัน สปาเกตตี้ซอสมะเขือเทศ เทมปุระฟักทอง ไก่ตุ๋นผัก โคโรเกะครีมปูอัด ซุปอิตาเลียน และกล้วย Snack Time ข้าวโพดอบเนย และแอปเปิล After Snack โดรายากิ sweet potato Friday Milk Time นมและขนมวากาเมะชีส Lunch Time ข้าวผัดฮ่องกง สลัดมักกะโรนี กะหล่ำปีผัดหมู หมูตุ๋นเห็ดหอม เทมปุระข้าวโพดอ่อน ซุปมิโซะเต้าหู้ และข้าวโพดต้ม Snack Time แพนเค้กซูเฟ่และสาลี่ After Snack ช็อกบอล